สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ เรื่องความสัมพันธ์แบบเพื่อนๆนี่แหละค่ะ ที่บางทีมันก็ทำให้เราเจ็บปวดได้เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนที่อาจจะ ไม่ใช่เพื่อนอย่างที่เราคิดไว้เสมอไปนะคะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ เรื่องเพื่อนที่เราเหมือนจะให้แต่ไม่ค่อยได้รับกลับมาเท่าไหร่
ใช่ค่ะ คือจากเรื่องที่เราได้อ่านมาเป็นตัวอย่างนะคะ มันชัดมากเลย คือมีเพื่อนคนนึงเนี่ยจะเข้ามาหาเราเฉพาะตอนที่เขาแบบมีปัญหา
ครับ ตอนชีวิตแย่ๆ ต้องการคนระบาย
ใช่ค่ะ ต้องการคนรับฟังต้องการคนปลอบใจมากๆเลย แต่พอเป็นทีเราบ้าง พอเราต้องการใครสักคนเนี่ยเขากลับไม่อยู่ตรงนั้น หรือบางทีก็พูดปัดๆไปว่าเออเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองแหละ อะไรแบบเนี้ย
ครับครับเข้าใจเลย
มันก็เลยทำให้เราอดสงสัยไม่ได้ว่า เอ๊ะ แบบนี้เรียกว่าเพื่อนจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้เรามาลองสำรวจความรู้สึกนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ คือในเนื้อหาที่เราดูมานะคะ ภาพมันชัดเลย เพื่อนที่โทรมาคุยเป็นชั่วโมงชั่วโมง เล่าเรื่องทะเลาะกับแฟน ชีวิตเจอเรื่องแย่ๆ
ระบายยาวเลย
ใช่ค่ะ เราเองนี่แบบต่อให้เหนื่อยแค่ไหนก็ตั้งใจฟังนะคะ
ครับ
แต่พอถึงตาเราบ้างล่ะ พอเราทุกข์ใจอยากระบายความรู้สึก มันกลับเจอแต่ความเงียบ
อืม
หรือเจอคำพูดง่าย ๆ แบบสำเร็จรูปอย่างเอาน่าอย่าเครียดเลยเดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง
ครับ เข้าใจเลยว่ามันรู้สึกเหมือน เราเป็นแค่ฝ่ายให้เนาะ
ใช่ค่ะ มันเหมือนเราเป็นแค่ที่ระบายอารมณ์ให้เพื่อนหรือเปล่า มันก็บั่นทอนใจเหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ ประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุลเนี่ยครับ ที่ในแหล่งข้อมูลบางทีเขาก็ใช้คำว่า emotional asymmetry เนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ความรู้สึกเหมือนเราเป็นแค่ที่พักชั่วคราวให้เพื่อนมาแวะ มันกระทบใจเพราะว่าลึกๆแล้วเนี่ย เราไม่ได้อยากเป็นแค่คนรอรับฟังปัญหาอย่างเดียว
อืม ค่ะ
แต่เราโหยหาการรับฟังแล้วก็ความใส่ใจที่มันเท่าเทียมกันกลับมาด้วย
จริงค่ะ ต้องการการแลกเปลี่ยน
แต่จุดหนึ่งที่ในเนื้อหาก็ให้กำลังใจไว้นะครับ คือเขาบอกว่าคุณไม่ผิดที่เป็นคนอ่อนโยน
อ๋อ ค่ะ
การที่เราใจดีรับฟังคนอื่นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะครับ การเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ใครสักคนได้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องดีในตัวมันเองอยู่แล้ว
ฟังดูเหมือนเขาก็เข้าใจนะคะว่าคนที่เจอแบบนี้รู้สึกยังไงแล้ว แล้วพอเจอแบบนี้จริง ๆ เขามีแนวทางแนะนำไว้ไหมคะว่าควรทำยังไงดี เพราะบางทีจะให้ตัดเพื่อนไปเลย มันก็ดู ยากเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลเขาก็ไม่ได้บอกว่าต้องแบบหักดิบ ตัดทิ้งไปเลยทันที เพราะความสัมพันธ์มันก็ซับซ้อนนะครับ แต่สิ่งที่เขาเน้นมากๆเลยคือ เรามีสิทธิ์เลือกครับ เลือกที่จะจัดการขอบเขตความสัมพันธ์นี้ใหม่ได้
จัดการขอบเขตหมายถึงยังไงคะ
ก็อย่างเช่น อาจจะต้องลอง ลดระดับความสำคัญของเพื่อนคนนี้ในใจเราลงหน่อย คือไม่ได้คาดหวังแล้วว่าเขาจะเป็นที่พึ่งทางใจให้เราได้เท่ากับที่เราเป็นให้เขา
อ๋อ เข้าใจค่ะ คือปรับความคาดหวังของเราเอง
ครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็ลองหันไปมองหาคนอื่น ๆ ในชีวิตเรา ที่เขาพร้อมจะแลกเปลี่ยนการรับฟังกับเราจริง ๆ แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือการกลับมาฟังเสียงตัวเองให้ชัดๆ ก่อน เรารู้สึกยังไงจริง ๆ กับการให้การรับในความสัมพันธ์นี้ เราต้องการอะไรกันแน่ อย่าฝืน อย่าฝืนแบกความรู้สึกของคนอื่นจนลืมดูแลใจตัวเองไป อันนี้สำคัญมากครับ
การฟังเสียงตัวเองนี่สำคัญจริง ๆ นะคะ เหมือนกลับมาเช็คความรู้สึกข้างในของเรา
ใช่ครับ แล้วเขาก็ยังช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นด้วยนะครับ คือเพื่อนแท้ไม่ใช่แค่คนที่ไม่เคยมีปัญหามาเล่าให้เราฟังเลยนะ
อืม ค่ะ
แต่คือคนที่มีพื้นที่พอจะฟังเรากลับได้ด้วย แม้ในวันที่เราอาจจะอ่อนแอมากๆ จนพูดอะไรแทบไม่ออก
แค่อยู่ข้างๆ ก็ยังดี
ใช่ครับ แค่นั่งอยู่ข้างๆ เงียบๆก็ยังมีความหมาย มันเป็นการย้ำเตือนครับว่า คุณค่าของการรับฟังอย่างใส่ใจเนี่ย มันสำคัญมากจริง ๆ แล้วเราเองก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับสิ่งนั้นกลับมาเหมือนกัน ไม่ใช่เป็นผู้ให้อยู่ฝ่ายเดียวตลอดไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการดูแลหัวใจตัวเองเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวเลยครับ
ฟังดูแล้วสิ่งที่เราคุยกันวันนี้มันเหมือนชวนให้เรากลับมามองความสัมพันธ์รอบๆตัวเราใหม่เลยนะคะ การที่เราจะรู้ตัวว่าความสัมพันธ์ไหนมันอาจจะไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ แล้วก็การให้สิทธิ์ตัวเองในการดูแลความรู้สึกตัวเองเนี่ยมันสำคัญมากๆเลย
ครับผมไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวจริง ๆ อย่างที่ว่า
ต้องดูแลตัวเองก่อน ก่อนจะจากกันวันนี้อาจจะลองกลับไปคิดทบทวนเบาๆดูนะคะว่าในวงจรความสัมพันธ์ของเราตอนนี้เนี่ยมีใครบ้างที่เราอาจจะอยากตั้งใจฟังเขาให้มากขึ้น หรือว่ามีใครที่เราอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะลดระดับเสียงความคาดหวังในใจเราลงสักหน่อย
อือหือ ปรับสมดุลให้ตัวเอง
ใช่ค่ะ เพื่อให้ใจเราเองได้พักผ่อน แล้วก็เบาสบายขึ้นบ้างนะคะ